สิบ อันดับแอปดูหนังซีรีส์แนะนำปี สองพันยี่สิบสาม Part หนึ่ง Netflix แอปดังที่หลายคนรู้จัก เต็มเปี่ยมด้วยเนื้อหาคุณภาพทั้งหนังและซีรีส์ ภายในแอปมีทั้งภาพยนตร์ซีรีส์ สารคดี รายการบันเทิงชื่อดังมากมายให้รับชม นอกจากนี้ยังมี Netflix Original Series ที่ได้รับความนิยมในวงกว้างจากทั่วโลก และถือเป็นจุดขายสำคัญของแอปนี้ด้วย iFlix แพ็กเกจเริ่มต้นแบบรายวัน รับชมผลงานได้มากมายตามต้องการ แพลตฟอร์มดูหนังและซีรีส์รวบรวมผลงานดังจากทั้งฝั่งเอเชียและฮอลลีวูดมาไว้ในแอปเดียว พร้อมทั้งยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ถึง ห้า เครื่อง และรับชมพร้อมกันได้ สอง เครื่อง ไลน์ ที วี ดูฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย ใช้ง่าย อัดแน่นด้วยซีรีส์คุณภาพมากมาย ภายในแอปมีละคร ซีรีส์ ภาพยนตร์ และวาไรตี้ของไทยมากมาย อีกทั้งยังมีผลงานจากต่างประเทศให้รับชมกัน นอกจากนี้ยังมี ไลน์ ที วี Original Series ซึ่งเป็นซีรีส์คุณภาพของคนไทย ที่อำนวยการสร้างโดย ไลน์ ที วี ให้เลือกดู